สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับเซลแคทขายรถบรรทุกนะคะ วันนี้นะคะแคทก็จะพาทุกท่านนะคะ มาพบกับพี่ใหญ่ของเรานะคะ ก็คือ 10 ล้อ FXZ ของเรานะคะ 10 ล้อ FXZ 360 แรงม้านะคะ เป็นพี่ใหญ่ของเราเลยนะคะ เดี๋ยวแคทจะพาทุกท่านนะคะไปชมนะคะ ว่าคุณสมบัติของรุ่นนี้นะคะ มันดียังไงนะคะ เดี๋ยวตามแคทไปชมพร้อม ๆ กันเลยจ้า ไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นข้างหน้านะคะของเจ้าตัว 10 ล้อ 2 เพลา FXZ 360 ของเรานะคะ ก็ข้างหน้านะคะก็จะเป็น กระจังหน้าโครเมียมนะคะ แบบโครเมียมนะคะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ หน้าสวยหน้าหล่อมาก
ค่ะเราก็มาดูสเปคนะคะของเจ้าตัว FXZ 360 แรงม้าตัวนี้กันนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเครื่องยนต์ Super Common Rail นะคะ ขนาด 9,839 ซีซีค่ะ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 360 แรงม้านะคะ ที่รอบ 2,000 รอบต่อนาที แล้วก็ให้แรงบิดสูงสุด 1,422 นิวตันเมตร ที่รอบต่ำเพียง 1,400 รอบต่อนาทีค่ะ เรามาดูล้อกันนะคะ แล้วก็ยางค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นซีรีส์ยางนะคะ 295/80R 22 S นะคะ 18 PR เป็นยางเรเดียนแบบไม่มียางในค่ะ แล้วก็ระบบเบรกนะคะ ระบบเบรกนะคะก็เป็นระบบเบรกแบบลมล้วนนะคะ ซึ่งมีประสิทธิภาพในการเบรกดีมากนะคะ มั่นใจในการขับขี่ได้เลย แล้วก็ยังบำรุงรักษาง่ายด้วยค่ะ ค่ะ เราก็พาท่านผู้ชมนะคะมาชมใกล้ๆกันนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นเฉพาะหัวเก๋งแชสซีนะคะที่ยังไม่ได้ต่อตัวถังนะคะ ลูกค้าก็จะไปต่อตัวถังเองนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมภายในตัวรถกันนะคะว่ากว้างขวางขนาดไหน
ค่ะ ตอนนี้นะคะแคทก็อยู่ในห้องโดยสารของเจ้าตัว FXZ 360 คันนี้นะคะ โอ้โห แบบกว้างขวางมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าเบาะนั่งเบาะคนขับนะคะ แบบว่านุ่มมากเลยค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเบาะรุ่นนี้นะคะ เป็นเบาะลมนะคะ ก็จะปรับ ตามสรีระของคนขับขี่นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คนขับขี่เนี่ยค่ะ เมื่อยล้าในการขับนี้นะคะ ก็จะเป็นด้านหน้าของคอนโซลนะคะ นี่ก็มีเครื่องเล่น VCD มี USB นะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ นี่ค่ะก็ กว้างขวางนะคะ นอนได้ค่ะ พักบนรถก็ไม่มีปัญหาค่ะ สองคนก็พับเบาะพับอะไรนอนได้สะดวกสบายค่ะ ไม่ว่าจะเดินทางไปขึ้นเหนือลงใต้นะคะ เราก็สะดวกสบายใน FXZ360 คันนี้นะคะ ทั้งประหยัดทั้งคุ้มค่าเลยจ้า สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากได้รถบรรทุกไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เริ่มตั้งแต่ 4 ล้อนะคะ 4 ล้อจัมโบ้นะคะ หรือว่าจะเป็น 6 ล้อ 6 ล้อเล็ก 6 ล้อขนาดกลาง หรือ 6 ล้อใหญ่ รวมไปถึง 10 ล้อเพลาเดียว 10 ล้อ 2 เพลาหัวลากนะคะ ที่กำลังสนใจอยู่นะคะ สามารถโทรเข้ามานะคะ ปรึกษาสอบถามเซลล์แคทได้นะคะ ที่เบอร์ 0947966961 ค่ะ หรือว่าจะเข้ามาพูดคุยกันนะคะ ที่โชว์รูมของเรานะคะ โชว์รูมของเราอยู่ที่สาขาอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองค่ะ ถนนนะคะติดกับถนนหลักนะคะ บุรีรัมย์นางรองนะคะ อยู่ใกล้ๆกับโรบินสันบุรีรัมย์ค่ะ มาง่ายมาสะดวกค่ะ เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะแคทขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ